สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีการ render นะครับในโปรแกรม Premiere Pro จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จริงๆอะมันก็เป็นปัญหาที่คนมักจะเข้าใจกันผิดนะครับว่าการ render จะเท่ากับการเอาคลิปออกจากโปรแกรมไปลงโซเชียลมีเดียแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ มันคือการที่จะ ประมวลผลเนี่ยให้ เวลาเราตัดต่อเนี่ยมันดูแล้วเป็นภาพก่อนที่เราจะเอาไปใช้งงไหมไม่งงเนาะก็คืออ่ะเดี๋ยวบอกวิธีการก่อน ให้เรา in กับ out คลิปให้แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ sequence เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมา render in to out นะครับ การ render in to out เนี่ยมันคือการที่จะประมวลผลนะครับ ก่อนที่จะเอาคลิปเนี่ยไปลงสู่โซเชียลมีเดียเนาะวิธีนี้มันก็จะเป็นวิธีการทำให้คลิปเราเนี่ยได้ recheck แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดก่อนที่จะเอาไปลงโซเชียลมีเดียครับ มันคือความละเอียดอะแต่ถามว่าในความเป็นจริงเนี่ยสำคัญไหมกับการทำลักษณะแบบนี้ ถ้าในส่วนมุมของผมนะ ผมมักจะไม่ค่อยทำมาก เพราะว่ามีข้อเสียก็คือว่ามันทำให้พื้นที่ในการจัดเก็บ memory เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเรา render เสร็จไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาถ้าสมมุติเรามาแก้ใหม่เนี่ยมันก็ต้องแบบ render ใหม่ ซึ่งมันก็จะทำให้คอมเราเมมเต็มเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งระหว่างที่ผมอธิบายไปเนี่ยผมก็ให้โปรแกรมมันทำงานไปด้วยเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไปให้เป็นความความเป็นข้อมูลด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่าการ render ไม่ได้เป็นการเอาคลิปออกนะ ถ้าเอาคลิปออกเนี่ยเขาจะเรียกว่า Export กัน อย่าเข้าใจผิดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ จุดสังเกตของการ render นะครับก็คือตรงแถบเนี่ยนะครับที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองหรือสีแดงเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าในไทม์ไลน์ไหนนะครับมันเป็นสีเขียวหมด นั่นแปลว่าตรงนั้นนะก็คือเรา render ไปแล้วนั่นเอง ระยะเวลาในการ render เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเอฟเฟกที่เราใช้ในโปรแกรมนะครับว่าเราใช้เยอะมากน้อย แล้วก็บวกกับความแรงของ ซี พี ยู ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยก็เป็นคอมที่ใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็ก็ค่อนข้างเอ่ออาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ render เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตอนแรกมันก็จะเป็นสีขีเอสีเหลืองเนาะแต่ว่าพอเรา render เสร็จแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็เวลาเราเช็ค footage เนี่ยมันก็จะค่อนข้าง smooth นะครับ ก็เวลาพีวง preview เนี่ยมันก็จะทำให้เราตรวจเช็คงานได้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็ก่อนที่จะเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่มาดูช่องผมนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยร้าน Bmotorbike นะครับ เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์และอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ บนช่องทางออนไลน์นะครับจำหน่ายทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หมวกกันน็อก และหมายรวมถึงยางในของมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านใดที่สนใจอุปกรณ์หรืออะไหล่มอเตอร์ไซค์สามารถมาสั่งซื้อได้บนช่องทางออนไลน์นะครับ เราจำหน่ายทั้งช่องทาง Shopee และ Line MyShop นะครับ ถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะครับ